สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เด็กๆก็พบกับคุณครูในห้องเรียนครูยุ่งชั้นอนุบาลสามอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูยุ่งนะคะก็จะมาสอนนักเรียนในหน่วยวันแม่แห่งชาตินะคะสำหรับนะคะในหน่วยวันแม่แห่งชาตินะคะ วันแม่แห่งชาตินะคะ ก็จะตรงกับวันที่ สิบสอง สิงหาคมของทุกปีนะคะเด็กๆวันแม่แห่งชาตินะคะ เป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ สมเด็จพระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ซึ่งเป็นสมเด็จแม่ของในหลวงรัชกาลที่สิบนะคะเด็กๆ เด็กๆทราบไหมคะว่าดอกไม้ประจำวันแม่คือดอกอะไร ดอกมะลินั่นเองนะคะ ดอกมะลิเป็นดอกไม้ที่มีสีขาวนะคะ ดอกมะลิจึงเปรียบเหมือนความรักอันบริสุทธิ์ของแม่ที่มีต่อลูกค่ะ สำหรับคำขวัญประจำวันแม่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็คือ รักเอ่ยรักแม่ ลูกทดแทนรักแท้ที่แม่ให้ เร่งภาคเพียรทำดีด้วยหัวใจ ประกาศคุณแม่ไว้ในแผ่นดิน ความสำคัญของแม่ แม่เป็นผู้ให้กำเนิดและดูแลตอนที่เรายังเป็นเด็กทารก เพราะฉะนั้นนะคะ เด็กๆจะต้องบอกรักแม่ทุกๆวัน แสดงความรักความกตัญญูต่อคุณแม่ทุกๆวันนะคะทำไมเด็กๆจึงต้องแสดงความรักความกตัญญูต่อคุณแม่ เด็กๆลองดูในภาพนะคะ เด็กๆต้องอยู่ในท้องของคุณแม่นานถึงเก้าเดือนเลยนะคะ เด็กๆก็จะวิวัฒนาการไปตั้งแต่ตัวเล็กๆ ค่อยๆเจริญเติบโตอยู่ในท้องของคุณแม่นะคะ ซึ่งใช้เวลายาวนานถึงเก้าเดือนเลยทีเดียว เด็กๆคิดดูสิคะว่าคุณแม่จะต้องหนักขนาดไหนที่จะต้องอุ้มเด็กๆไว้ในท้องนานถึงเก้าเดือนนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เด็กๆจะต้องเป็นเด็กดีนะคะ เพราะคุณแม่ท่านดูแลเด็กๆเป็นอย่างดีนะคะ ตั้งแต่เล็กๆนะคะ ไม่ว่าจะอาบน้ำ ป้อนข้าว ให้นมนะคะ เด็กๆก็ต้องตอบแทนพระคุณท่านนะคะ ด้วยการช่วยเหลือกิจวัตรประจำวันเล็กๆน้อยๆที่เด็กๆสามารถทำได้นะคะ เช่น ช่วยคุณแม่ล้างจาน ช่วยคุณแม่พับผ้านะคะ ช่วยคุณแม่รดน้ำต้นไม้ หรือแม้แต่การช่วยคุณแม่นะคะ ดูแลเก็บที่นอนตอนในในตอนเช้านะคะ สำหรับกิจกรรมที่นิยมทำกันในวันแม่นะคะ ก็คือกิจกรรมการถวายพระพรให้แด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพระพันปีหลวงนะคะ กิจกรรมประดับธงตามบ้านเรือนนะคะ เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติ ส่วนบรรดาลูกๆก็จะไปแสดงความกตัญญูแด่คุณแม่ โดยการนำพวงมาลัยมะลินะคะ ไปมอบให้ให้กับคุณแม่ค่ะ สำหรับงานที่คุณครูมอบหมายในวันนี้นะคะ เด็กๆได้ทำกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ช่อดอกไม้ช่อหัวใจกันไปแล้วใช่ไหมคะ อย่าลืมนะคะ มอบให้กับคุณแม่ด้วยนะคะ แล้วถ่ายภาพหรืออัดวิดีโอคู่กับคุณแม่ส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ เด็กๆ เด็กๆนะคะ อย่าลืมบอกรักคุณแม่ทุกๆวันนะคะ หอมแก้มซ้ายหอมแก้มขวา แล้วก็กราบลงไปที่ตักท่านด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ครูยุ่งต้องลาไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ เด็กๆ บ๊ายบายค่ะ